เอาละครับแม่มาชมกันครับเป็นทางด้าน อ๋อสิทธิศักดิ์ของเรา A หรือ B นะ A ใช่ไหม เตะลูกโทษดีกว่ามั้งไม่ต้องเหนื่อย นะ <laughs> หยอกกันเล่นครับแม่นี่ครับมาชมกันครับเกมครึ่งเวลาแรกครับระหว่างทางด้านศรีสุข A ครับพบกับทางด้านศรีสุข B นะครับ และเป็นทางด้านนี้กลับเสือครับเป็นทางด้านโพธิ์ศรีสุข A นะครับ เรามาชมครับเป็นทางด้านโพธิ์ศรีสุข B ครับจะได้เปิดเกมขึ้นมาก่อนครับ แล้วมาชมเกมครึ่งเวลาได้กันครับ ตีบอลยัดมาแม่ไม่ตรงกรอบสามประตูนี้ครับแม่ไม่รู้ตัดติดจากทางด้านนี่เลยครับทีมงานโพธิ์ศรีสุขเอครับ อ่านกันด้วยกันต่อครับแม่สามประตูนี้ครับลูกตั้งเตะจากปากประตูเลยครับของทางด้านโพธิ์ศรีสุขเอ โค้ชครับโค้ชเรียนเชิญหน้าโพเดียมเลยฮะโค้ช โพธิ์ศรีสุขครับนั่งตรงกลางเลย คุมทีละ2ทีมเลย <laughs> อะไรครับได้เกมกันต่อครับแม่สามประตูนี้ครับแม่ของโพธิ์ศรีสุขเอครับและบอลในด้านเพชรครับ เดินเก็บไปต่อแล้วตีบอลยัดมาแม่ยังตามกันได้ครับทางด้านหนุ่มสิทธิศักดิ์ออกขวามาเลยครับสิทธิศักดิ์ ตีบอลยอกออกมาคืนครับสิทธิศักดิ์ออกซ้ายมาครับต่างป้อมแล้วก็ ยังอยู่ ยังไม่ได้ครับเป็นจังหวะนี้ครับแม่เป็นทางด้านแล้วก็ใส่ซอยโอ้โหเป็นทางด้านเจ้าอีฟทักษิณครับเอ้ยใจเย็นเจ้าอีฟแม่เหี้ยมาเดียวกัน อะไรกันได้เก็บกันต่อครับแม่ไม่รู้ตั้งแต่จากปากประตูสำเร็จจากนี้ครับแม่ของทางด้านนี่เลยครับทีมงาน โพสีสุขบีฮะ เอาละครับไปชมการตั้งเคจากปากประตูสำเร็จจากนี้ครับของทางด้านนี้เลยครับโพสีสุขแล้วครับ หลังจากจบคู่นี้ครับในรอบ4ทีมสุดท้ายครับที่แจ้งไปแล้วครับมาทำการแข่งขันต่อเลยนะครับ รอบ4ทีมสุดท้ายครับที่แจ้งไปครับและปัจจุบันนี้ก็เป็นสิทธิศักดิ์ออกมาแล้วก็เรียบร้อย เอาแล้วครับแม่เอ้ยสิทธิศักดิ์เยอะๆไม่ได้นะโดนใบเหลืองนะ ผู้ตัดสินดูด้วยเยอะๆอย่างงี้ไม่เอา โอ้โห เหลือจะเชื่อ แม่ขวาน่ารักครับของด้านเจ้าหนุ่มสิทธิศักดิ์ครับขยับสกอร์ให้ทางด้านโพสีสุขเอขึ้นนำเลยครับ1-0ครับ เอาละครับไปเก่งกันต่อนี่เลยครับเป็นทางด้านศรีสุขบีครับแม่ยกย้ายมารุกับซ้ายเอาละครับสามจุดนี้ครับตีบอลย้อนหลังตั้งเกมใหม่ครับ และเป็นทางโพสีสุขครับแม่ขึ้นเกมแล้วกับขวาครับสำหรับเจ้านี้แทงบอลยัดมาไม่ผ่านทางด้านโพสีสุขเอแล้วเก็บบอลไม่ได้แล้วตีบอลสั้นหนุ่มสิทธิศักดิ์แล้วก็เรียบยังเยอะ แม่ยังไม่ได้ครับให้ทางหนุ่มสิทธิศักดิ์ครับเอาละครับเป็นเกมต่อครับสำหรับด้านโพสีสุขบีแล้วครับ นี่ครับเป็นลูกเตะจะปรับประตูขึ้นมาสำหรับวันนี้ครับนี่เลยครับผู้สับประตูไอ้แค่สั่งลูกทีมมา ยิงเปิดเกมเถอะขอร้องโอเค แล้วไปกันต่อขึ้นเกมมาจอดีครับแม่ไม่ผ่านทางด้านเพชร เก็บบอลได้สับจุดครับแม่อยู่ออกซ้ายมาเลยครับ คือเกมใหม่ครับเป็นทางด้านนี้ครับณัชพล โยกออกขวาเลยครับแม่ก็ได้เจ้าอีฟทักษิณครับ โยกเข้าในสำหรับเจ้านี้ครับแม่ของด้านโพสีสุขเอครับแม่ตีบอลยกย้ายมากับซ้ายสำหรับเจ้านี้กับแม่ไหลบอลมาให้กับเพื่อนเอาเลยครับเดินเกมกันต่อกับแม่แล้วตีบอลยกซ้ายมาอีทักษิณไหลบอลย้อนกลับมาและเป็นหนุ่มศิริศักดิ์เก็บบอลนั้นแล้วบิดเข้าซ้ายตั้งป้อมแล้วใส่ซ้ายแล้วก็ ยังอยู่ครับยังไม่ได้สำหรับเจ้านี้ครับเอาเลยครับเป็นเกมกันต่อแม่เป็นทางด้านโพสีสุขบีครับจะได้เปิดเกมขึ้นมาสำหรับเจ้านี้ครับ อ่านกันต่อครับสวัสดีครับเป็นบอลย้อนหลังมาครับแม่เป็นทางด้าน ทีมเอาแล้วครับเก็บบอลได้เลยครับแม่ทางด้านโพสีสุขบี ออกซ้ายเอาขวามาแล้วบีลองก็ใส่ซ้ายแล้วก็ เรียบโอ้โห อย่างเยอะ ยังไม่ได้ครับแม่จังหวะนี้ครับ แล้วครับดึงไปต่อครับทางด้านนี้ครับโพสีสุขเอและเป็นผู้รักษาประตูกับแม่สาวจุดครับแม่สั้นๆมากันแล้วเจ้าอีฟทักษิณครับแทงบอลมาสามประตูครับมาพินเพชร แทงบอลยัดมากับแอนณัชพล ออกซ้ายไปครับสีสุขเอ แล้วก็เด้งก็ต่อครับทางด้านนี้แล้วครับโพสีสุขออกบอลมาไม่ผ่านทางด้านณัชพลและบิดเข้าขวามาสามประตูนี้ครับแม่มีด้านหนุ่มศิริศักดิ์ตีบอลโยกออกซ้ายมาแล้วก็เรียบร้อยครับ เอาละครับขยับสกอร์ที่2ครับไปด้านโพสีสุขเอ ขึ้นนำแล้วครับหนีห่างครับเป็น2-0ครับ ครับเดินเกมต่อนี่แหละครับแม่เป็นทางด้านนี่ครับโพสีสุขบีครับจะได้เปิดเกมขึ้นมาครับในครึ่งเวลาแรกครับ เอาละครับเดินเกมต่อสามราชนีครับแม่เป็นทางด้านนี้แหละครับโพสีสุขบีครับแม่ตีบอลย้อนหลังและประตูเกมใหม่สามราชนีครับแม่ยัดมาที่กลางสนามครับเอาละครับออกบอลมาริมเส้นยังไม่ผ่านทางด้านนี้นะครับเจ้าราชพล ตีบอลย้อนหลังใหม่ครับสีสุขบีครับแม่ไม่ได้เพชรครับตีบอลย้อนกลับมาใหม่สามราชนีเอาละครับเดินเกมกันต่อครับสำหรับทางด้านนี้แหละครับโพสีสุขและเป็นทางด้านนี้ครับราชพลครับขยับครับเคลื่อนมาริมกับขวาแล้วก็เป็นทางด้านนี้เลยครับเจ้าอีฟทักษิณตีบอลย้อนหลังตั้งเกมใหม่ครับอยู่ด้านเพชร เดินเกมต่อกับเพชรครับแม่ตีบอลยัดมาราชพลซ้ำราชนีกับแม่บิดเข้าซ้ายและเป็นทางด้านนี้ครับเก็บบอลไปได้แล้วออกขวาแล้วทีแล้วแม่โยกบอลยังไม่ผ่านครับแล้วออกบอลกับซ้ายครั้งครับพอทางด้านนี้แล้วครับโพสีสุขเอและเดินเกมมาซ้ำราชนีครับแม่บิดบอลย้อนหลังตั้งเกมใหม่เลยครับ แม่ซ้ำราชนีครับบอลกระชอกออกข้างไปครับและเป็นบอลทุกขึ้นใหม่ครับสามราชนีครับของด้านโพสีสุขเอฮะ เอาละครับเดินเกมกันต่อครับสามราชนีครับของด้านโพสีสุข เอาละครับเดินเกมกันต่อไปด้านเพชรครับแม่ตีบอลย้อนหลังมาสำหรับวันนี้
ดูโพเบอร์99ชื่ออะไร ผมเอามาให้ผมดูก็ได้มันไม่มีใบเหลืองหรอกเชื่อผมเลย คู่นี้ไม่มีใบเหลืองหรอก
เอาละครับชมกันต่อครับนี่แหละครับในครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้านศรีสุขเอครับขึ้นนำทางด้านโพศรีสุขบีอยู่2-0ครับเอาละครับเป็นทางด้านโพศรีสุขบีครับขึ้นเกมมา3ราชวนีครับแม่และไม่ผ่านครับทางด้านนี้แหละครับขึ้นเกมมาใหม่และตั้งป้อมมาแล้วก็เรียบร้อยครับแม่สกัดเป็นคนที่3ครับให้กับด้านโพศรีสุขเอครับนี่ห่างเลยครับเป็น3-0ครับ ได้เกมต่อครับในคือเวลาแรกครับ มาชมกันต่อครับแม่ไปด้านนี้เลยครับโพสีสุขบีฮะเดินเกมมาต่อสำหรับเจ้านี้ครับแม่ตีบอลย้อนหลังตั้งเกมใหม่เลยครับเป็นทางด้านนี่เลยครับเซนเตอร์แบ็คครับแม่บิดบอลมาริกับซ้ายเลยครับเดินเกมมาต่อสำหรับเจ้านี้ครับ แทงบอลมาไม่ผ่านครับแม่บุญเล่นของด้านโพสีสุขเอตีบอลยัดมาและยังตามมาเก็บบอลได้กับด้านสีสุขบีเลยครับแม่เดินเกมมาต่อครับสามเจ้านี้ครับพลิกเข้าซ้ายยังขึ้นเกมมาได้ครับตีบอลย้อนหลังตั้งเกมใหม่เลยครับแม่ของด้านโพสีสุขบีดีดบอลมาสามเจ้านี้ครับเดินเกมมาต่อและตีบอลย้อนหลังมาตั้งเลยครับอยู่ด้านเซนเตอร์แบ็กครับ ออกซ้ายไปเลยครับ โอ้สวัสดีครับผู้ชมคนดูครับด้านไลฟ์สดด้วยนะครับทางด้านเพจเทศบาลอีสานครับ โอ้ธนตักครับ FC The Boy ของโพสีสุขเอฮะ อยู่ไหนวันนี้ไม่เห็นเลยฮะ เลยครับแม่คุณสุพันนีครับแม่บุญสิทธิ์ฮะ FC จอนนี่เพื่อนลูกชาย <laughs> โอ้โห นะครับร่วมคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ครับทางเพจ Facebook เทศบาลอีสานครับ แล้วครับชมกันต่อครับแม่สามนี้ครับเป็นด้านโพสีสุขบีครับแม่ตีบอลยกย้ายมากับซ้ายสามระจนี้ครับแม่ตามกันบอลได้แล้วบนบอลย้อนกลับมาใหม่ครับเป็นด้านผู้รักษาประตูจะได้ขึ้นเกมมาสามระจนี้ครับเอาละครับเดินเกมกันต่อครับของทางด้านโพสีสุขบีครับ นี่ครับแม่ตีบอลยัดมาสามระจนี้ครับไม่ผ่านทางด้านนี้ครับคุณพุทธิพรและเป็นครับผู้เล่นของทางด้านนี้เลยครับโพสีสุขเอครับโอ้บอลกระชอกมาสามระจนี้ครับไม่ตามเก็บบอลได้แล้วเก็บบอลมาไม่ดีครับบอลหลุดออกข้างไปครับ เด็กเกมกันต่อครับสีสุขเอครับแม่ตีบอลซ้ำระจุนี้ครับแม่ยกเข้าซ้ายมาตั้งเกมใหม่ครับแม่บิดเข้าขวาอีกทีครับ เด็กเกมกันต่อครับโพสีสุขเอ นะครับเดี๋ยวเกมมาสั้นๆซ้ำระจุนี้ครับเก็บบอลในกลางสนามตีบอลย้อนกลับมาใหม่อะไรจังปอมมายัดขวาแล้วก็ เรียบร้อยครับแม่นะครับขยับสกอร์ที่4ให้กับทางด้านนี้แหละครับทีมงานโพสีสุขเอครับแม่นี่ห่างไปแล้วครับ เอาละครับมาชมกันต่อในครึ่งเวลาแรกครับแม่สาวจดีครับเป็นลูกตะเตะมาขึ้นมาใหม่กับคนด้านโพสีสุขบี อันนี้กันต่อครับแม่สามราชนีครับแม่ตีบอลย้อนมาใหม่ครับและเป็นทางด้านนี้เลยครับโพสีสุขบีย้อนกลับมาด้านผู้รักษาประตูครับแม่สามราชนีเอาละครับเดินเกมกันดีครับแม่ตีบอลยัดมาไม่ผ่านทางด้านนี้เลยครับ โอ้คุณนี่แหละครับแม่เซนเตอร์แบ็กครับแม่ของทางด้านนี่แหละครับโพสีสุขก็ระบิดก็ขวาและยัดขวาแล้วก็เรียบร้อยครับแม่ขยับสกอร์ที่5ครับให้กับด้านโพสีสุขนี่ห่างเลยครับเป็น5-0ครับ ผมสงสารไอ้ตัวเล็กเปลี่ยน scoreboard มากเลยอะ ไอ้หนูไหวเปล่า โอเคไปกันต่อ เอากันได้เกมกันต่อนี่แหละครับ เป็นทางด้านโพสีสุขบีขึ้นเกมมาสำหรับจังหวะนี้ ผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับคือเวลาแรกครับเป็นทางด้านโพสีสุขเอครับขึ้นนำครับ5-0ครับ ดีสักครู่ครับมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
จะจงโชคดี ดันทุรังไปก็ไม่ดีถูกแล้วที่ทอดถอนเธอ นี้ไม่มี ยัดเยียดความรักให้เธออีกต่อไป ฉันเข้าใจ ไม่เป็นไรหรอกเธอ ฉันเคารพสิทธิ์เธออยู่แล้ว เธอเป็นอิสระแล้วขอให้เธอจงโชคดี ดันทุรังไปก็ไม่ดีถูกแล้วที่ทอดถอนใจ
และขอบคุณครับนี่ครับผู้สนับสนุนครับน้ำเย็นๆครับชามะนาวหนุ่งแก้วครับขอบคุณมากครับ
ยัดเยียดความ
เอาละครับมาชมกันต่อครับในเกมเกอร์ล่าหลังครับอีกสักครู่ครับให้นักกีฬาได้พักก่อนนะฮะ
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วคู่ต่อไปครับมา standby เลยนะครับเราทำการแข่งขันในรอบ4ทีมสุดท้าย
ขอให้เธอจง
เอาละครับมาชมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
ดันทุรังไปก็ไม่ดีถูกแล้วที่ทอดถอนใจ จากนี้ไม่มี ยัดเยียดความรักให้เธออีกต่อ
เอาละครับมาชมกันต่อครับในครึ่งเวลาหลังครับระหว่างทางด้านสีสุขเอครับพบกับด้านสีสุขบี และเป็นครึ่งเวลาแรกครับผมสีสุขเอครับขึ้นนำครับ1โอขึ้นนำถึง5-0ครับลงมาแล้วแล้วครับแม่นะผู้ใหญ่แอครับแม่ แกฟิตครับแกเตะแต่เช้าแล้วครับแกมาเตะต่อแล้วมาชมกันครับวันนี้ โอ้อยากเห็นแฮตทริกผู้ใหญ่แอจังเลยครับวันนี้ เย็ดโดผู้สาประตูโคตรเท่ โอ้โหแล้วแกไม่ใส่เสื้อแล้วแกใส่เอี่ยมที่หลังแกไม่ถอดเสื้อออกทำไมเนี่ย ฮะ และจังหวะนี้ยัดขวายังอยู่ครับแม่งนะผู้ใหญ่แอร์ครับบอลหลุดออกหลังไปครับ เอาโอ้โหแล้วเอาเสื้อให้ แม่กองหน้าใส่แม่จะกระฮิปฮอปเลยเว้ย อันนี้เสื้อหรือชุดนอนครับ โอ้เมื่อวานแกใส่27ใช่ไหมผมจำแกได้ที่แกไล่หวดคนอื่นเนี่ย <laughs> เรียกของแท้ได้บอลแล้วแม่ดีครับดูจังหวะขึ้นบอลมาครับและจังหวะนี้ครับโยกเข้าซ้ายแล้วบิดเข้าซ้ายแม่แล้วสับ1สับ2แม่ล็อกขวาเป็นดิจิตอลแล้วก็แล้วขวามาสับจนกับตีบอลย้อนหลังมากับหนองโพรงเอและเป็นหนองโพรงเอกับแม่ขึ้นเกมสวนกลับมาแล้วเป็นผู้ใหญ่แอแล้วครับเดินเกมมา3ประจำนี้ตีบอลออกซ้ายมาแล้วยัดมาแล้วครับแม่จังหวะนี้เก็บบอลได้ตั้งป๊อปแล้วก็แม่ยังไม่ยิงครับแม่ตีบอลย้อนกลับมาใหม่ครับของด้านนี้แหละครับโพสีสุขเอละครับในเกมกันต่อครับสำหรับทางโพสีสุขเอแล้วขึ้นเกมมาเลยครับของด้านโพสีสุขบี ออกซ้ายมาครับแม่จังหวะนี้แม่ยังตามมาเก็บบอลได้แล้วเป็นธนพลศรีสุขเอกครับแม่ตีบอลย้อนหลังมาใหม่แล้วดิดออกซ้ายมาแล้วครับแม่นี่ครับแม่ดูท่าครับไม่ธรรมดาแล้วก็ซ้ายขวายัง เยอะยังไม่ได้ครับสามสิบครับบอลถูกบอลพลสับประตูเสียไม่ได้ขึ้นเกมเร็วเลยครับแม่ของด้านนี้เลยครับทีมงานโพสีสุขเอกครับแล้วบอลอยู่ที่กลางสนามครับเป็นด้านผู้ใหญ่แอครับแม่เก็บบอลได้สามระจนี้แล้วบิดเข้าขวา ขึ้นเกมมากับแม่กันต่อครับแม่สามจนีครับแม่ตีบอลย้อนมาใหม่และเป็นด้านโพสีสุขเอครับแม่เดินเกมมาต่อครับสามจนีครับแม่ยกย้ายมาเรือกับซ้ายไปไม่ได้กับตีบอลย้อนกลับมาไปกับขวาตั้งป้อมแล้วก็แม่ยังไม่ยิงครับแม่สามจนีเอาละครับเดินเกมต่อครับในช่วงครึ่งเวลาหลังครับและยังมีหนึ่งทีมเดียวเท่านั้นครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายไปได้ครับ เอาละครับเดินเกมต่อนี่แหละครับ อยู่ที่ด้านพุทธิพรย้อนหลังไปพุทธประตูสับประจดีครับแม่เอาละครับเดินเกมกันต่อครับแม่คนด้านนี้เลยครับ โพสีสุขเอกเอาแล้วออกบอลเกือบพลาดแล้วครับแม่แล้วเป็นทางด้านนี่เอายังเบียดยังอยู่แล้วก็แม่ไม่ดีสักเท่าไรซ้ำประจนี้บอลหลุดข้างไปครับเอาละครับได้เกมกันต่อครับแม่สับจดีครับแม่ไม่ผ่านทางด้านแล้วก็แม่ยับซ้ายแล้วก็เรียบร้อยเอาละครับขยับสกอร์ที่1ขึ้นมาแล้วครับแม่ของทางด้านโพสีสุขบีตีเตือนขึ้นมาเป็น1-5ครับ เอาละครับมาชมกันต่อครับ ขึ้นเกมใหม่ครับโพสีสุขเอ และจังหวะนี้ครับตีบอลย้อนหลังมาครับสับราชดีบอลอยู่ด้านนี่เลยครับเซนเตอร์แบ็กครับพุทธิพร ออกซ้ายไปเลยครับ วนบอลย้อนกลับมาสับจดีครับแม่ตีบอลย้อนกลับมาใหม่ครับพอด้านนี้ครับโพสีสุขครับ เอาละครับได้เกมต่อครับแม่สัมประจนีครับแม่เป็นทางด้านนี้เลยครับผู้ใหญ่แอครับแม่ขยับขับเคลื่อนมาหรือกับซ้ายเอาละครับเดินเกมมาสัมประจนีครับแม่ยังขึ้นเกมไม่ได้ตีบอลแล้วก็เซขวายังอยู่อะแม่ยังไม่ได้สัมประจนีครับบอลหลุดออกหลังไปครับเอาละครับเดินเกมต่อครับสัมประจนีครับของทางด้านโพสีสุขบี นี่เลยครับเราเป็นผู้รักษาประตูครับแม่ขึ้นเกมสั้นมาสัมประจนีครับแม่โยกออกซ้ายเดินเกมมาใหม่กับแม่สัมประจนีกับแม่บิดเข้าขวาเลยเกมไม่ได้ครับตีบอลย้อนกลับมาใหม่ครับคนทางด้านนี้เลยครับโพสีสุขบีครับ แล้วขึ้นเกมมาสัมประจนีครับพอบ้านโพสีสุขครับแม่ออกขวาบานแล้วก็แม่ยังไปไม่ได้ครับตีบอลย้อนหลังตั้งเกมใหม่ไหลออกขวามาสัมประจนีครับเก็บบอลไม่ได้แล้วก็บิดเข้าขวาจังหวะนี้ตีบอลย้อนกลับมาใหม่แล้วเป็นผู้เล่นหมายเลข6บิดบอลมาแล้วก็ เรียบร้อยครับแม่ขยับสกอร์ที่2ครับไปกันโพสีสุขบีตีเตือนมาแล้วครับเป็น2-5 เลยครับไปชมเกมกันต่อครับแม่เปิดเกมไหมครับของทางด้านนี่แหละครับทีมงานโพสีสุขเอฮะ เลยครับแม่บอลย้อนหลังมาสำหรับจุดนี้เดี๋ยวเกมกันต่อนี่แหละครับ โพสีสุขเอฮะออกความเลยครับ ตีบอลสั้นๆมาพี่แอบพลิกซ้ายแม่แทงบอลยัดมาสนี้ไม่แม่นเลยครับแล้วตามแล้วไปเกมส่วนกลับเลยครับของด้านนี่เลยครับโพสีสุขแล้วตักปบมาจังหวะนี้ตีบอลยัดมาพี่แอแล้วเป็นทางด้านโพสีสุขบีเก็บบอลได้แล้วขึ้นเกมมาซ้ำจนครับแม่ตีบอลสั้นๆมาแล้วเป็นทางด้านนี้ครับแม่ขึ้นเกมมาใหม่ครับแม่เป็นผู้เล่นหมายเลข6เดินเกมมาต่อครับของทางด้านโพสีสุขบี โยกออกซ้ายมาครับสำหรับจังหวะนี้เอาแล้วครับแม่ตีบอลย้อนหลังตั้งเกมใหม่ครับและจังหวะนี้ครับแม่ดีดบอลยัดมาแล้วก็เก็บบอลได้กับซ้ายตีบอลย้อนมาใหม่ครับและเป็นเลข15ได้บอลครับแม่ย้อนกลับมาครับแม่ตั้งเกมอีกทีครับ โอ้สกัดบอลที่ไม่ก่อนครับแม่สามประตูนี้ครับโอ้มาชมเกมคือเวลาหลังครับแม่เหมือนจะเกมเปลี่ยนเลยครับเป็นทางด้านโพธิสุขบีครับเปิดเกมบุกได้ดีกว่าเลยครับ เอาละครับนี่กันต่อครับแม่เป็นด้านโพธิสุขบีครับตีบอลยัดมาสามประตูนี้ตับปอมแล้วยัดขวาแล้วก็ แม่ยังไม่ได้ครับสามประตูนี้ครับบอลอยู่ทางด้านผู้รักษาประตูครับของด้านโพธิสุขเออะไรสามประตูนี้ครับแม่ยกบอลยาวๆมาแม่ไม่ดีสักเท่าไรครับบอลหลุดออกหลังไปครับ มาชมเกมกันต่อครับในช่วงครึ่งเวลาหลังครับแม่เป็นทางด้านโพธิสุขเอครับขึ้นนำอยู่5-2ครับ แล้วก็มาชมเกมกันต่อครับแม่เปลี่ยนยกเซตเลยครับแม่สถานศรีสุขเอฮะครับเดินเกมต่อครับแม่ทางด้านโพธิสุขบี3ประตูนี้ครับเดินเกมขึ้นมาถึงกับขวาตีบอลยัดมามีเพื่อนรอแถว2แล้วก็ ยัดมาจากนี้แล้วก็เรียบยังอยู่แล้วครับแม่ยังไม่ได้ครับแล้วขึ้นเกมเร็วเลยครับบอลด้านนี่แหละครับโพธิสุขเอครับแม่เดินเกมมาริมกับขวาตีบอลยัดมาก็ได้สิทธิศักดิ์เก็บบอลได้แล้วบิดเข้าซ้ายไหลมาไหมท่านอีฟทักษิณยังไม่ยิงกับแม่แตงบอลได้กระดันราชพล โยกออกซ้ายครับราชพลตีบอลย้ำครับแต่อีฟทักษิณครับสามประตูนี้เอาละครับเดินกันต่อครับทางด้านโพธิสุขกับแม่ตีบอลย้อนกลับไปด้านผู้รักษาประตูและของทางด้านโพธิสุขเอครับ เอาละครับกินต่อครับโพธิสุขเอครับแม่ไหลบอลมาซ้ำจะนี้กับแม่ริมเรียนกับความในด้านนี้เลยครับเจ้านัชพลเดินเกมมาซ้ำประจนี้กับแม่และจังหวะนี้ใส่ซ้อยแล้วก็ยังอยู่เรียบร้อยไปเลยครับแม่ขยับสกอร์ที่6ครับไปกับทางด้านนี่เลยครับโพธิสุขเอเป็น6-2ครับ ผมมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ฮะ ผมมาภาครอบ8ใช่ไหม นี่คือรอบ8ทีมสุดท้ายใช่ไหม ดุเดือดหน่อยสิสิทธิศักดิ์ ไม่เอาแล้ว <laughs> โอเคยัดขวาแล้วก็ยังอยู่เอาแบบน่ารักดีกว่าเนาะเดี๋ยวภาพแบบน่ารักดีกว่า เอาละครับไปกันต่อ โอ้ยังชอบเลยรอบ8ที่เนี้ย เอาเลยครับแม่ชมเกมกันต่อครับแม่ลูกตั้งเตะจากปากประตูเลยครับแม่สำหรับจุนี้นี่เลยครับเป็นผู้รักษาประตูครับขยับออกซ้ายเอาเลยครับแม่ได้เกมกันต่อครับแม่ดีดบอลมาไม่ผ่านทางด้านศรีสุขบี แล้วขึ้นเกมมาและจังหวะนี้ครับตีบอลยัดขวามาแล้วก็ออกซ้ายแล้วก็พับเรียบร้อยเอาเลยครับแม่ขยับสกอร์ที่3ครับให้กับด้านศรีสุขบีนี่นะครับแม่ขึ้นเอาโอ้โหแม่มีอารมณ์เต้นด้วยเว้ย เอาละครับจับสกอร์ที่3ครับไป3-6เลยครับแม่ของด้านโพศรีสุขบีครับ เอาละครับเดินเกมมาต่อเอาละครับแม่ขึ้นเกมกันใหม่ครับรัชพล ออกซ้ายมาครับแม่จังหวะนี้ฮะ ตีบอลย้อนครับแม่ทางด้านนี้เลยครับสิทธิศักดิ์แล้วบิดแม่ไม่ผ่านเลยครับจังหวะนี้ครับแล้วไปเกมมาด้านศรีสุขบีครับไม่ผ่านด้านนี้เลยครับสิทธิศักดิ์อีกครั้งขึ้นเกมมาใหม่เลยครับด้านสิทธิศักดิ์ไหลมาจังหวะนี้แม่ไม่ผ่านทางด้านโพศรีสุขบีครับบอลกระชอกหลุดออกข้างไปครับ แล้วมาชมกันครับสำหรับจังหวะนี้ครับแม่เป็นลูกคอร์เนอร์คิกครับเล่นมาสั้นๆสำหรับจังหวะนี้อะไรครับวันนี้ตีบอลย้อนกันมาแล้วตั้งป้อมแล้วบิดเข้าขวาและจังหวะนี้ครับยังไม่ยิงครับตีบอลย้อนกันมาใหม่ตั้งป้อมแล้วโยกเข้าขวาอีกทีแล้วเป็นทางด้านนี้ครับนายชพล แม่ไล่บอลยัดมาสำหรับจังหวะนี้แม่ขึ้นเกมมาใหม่ครับไปด้านนี้ครับแม่เก็บบอลได้ครับแล้วจะอีฟทักษิณแล้วบิดเข้าขวาตั้งป้อมแล้วยัดขวาแล้วก็ยังอยู่ครับแม่ผู้รักษาประตูโคตรนิ่งเลย เอาเลยครับเดินเกมกันต่อครับแม่เกมสวนกลับเลยครับคนนั้นโพสีสุขมีแล้วยัดมาแล้วก็ ยังอยู่ครับแม่บอลหลุดออกหลังไปเราครับมาชมเกมกันต่อสำหรับจังหวะนี้ครับเป็นทางด้านนี่แหละครับลูกตั้งเตะจากปากประตูแล้วครับคนนั้นโพสีสุขเอฮะ เด็กมาต่อครับอีฟทักษิณครับแม่เดินเกมขึ้นมาสำหรับจังหวะนี้ แม่ขึ้นเกมไปได้กับอีฟทักษิณตีบอลแม่ปั่นไส้ก่อยขึ้นมาจังหวะนี้ครับอยู่ในกลางสนามครับแม่ตีบอลย่อออกซ้ายและไปด้านสิทธิศักดิ์ครับเก็บบอลได้สับจังหวะนี้ครับแม่ตีบอลย้อนหลังใหม่ตั้งบอลแล้วใส่ซ้าย ยังอยู่ครับแม่ยังไม่ได้ครับผู้รักษาประตูสกัดบอลออกข้างไปครับ และผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับแม่เป็นด้านโพสีสุขเอครับแม่เอาชนะด้านโพสีสุขบาสู่สุขบีครับผ่านเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายไปในสกอร์6-3แม่สุดมันจริงๆครับคู่นี้ ของแท้ เอาครับรอบ4ทีมสุดท้ายคู่แรกครับ